คาถาเสกน้ำล้างหน้ามหาเมตตา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สุดยอดมหาเมตตา ใครเห็นใครรักเอ็นดู หลวงพ่อเดิมพุทธสโล วัดหนองโพนครสวรรค์ พระเถราจารย์ผู้โด่งดังในอดีต มีลูกศิษย์สืบทอดวิชามากมาย วิชาอาคมต่างๆ ล้วนแล้วเป็นหนึ่งในแผ่นดิน ยากที่จะหาผู้ใดมาทัดเทียมสำหรับบทพระคาถาอาคม หลวงพ่อเดิมนั้นมีหลายบทมากมาย ล้วนแล้วแต่ผู้นำไปใช้ได้ผลแทบทั้งสิ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในบทพระคาถานั้นๆ แล้วจะได้รับผลดีอย่างประมาณมิได้ คาถาเสกน้ำล้างหน้าในตอนเช้า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธังล้างหน้า พระธัมมังล้างทุกข์ พระสังฆังเพิ่มสุข สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา มนุษย์ในโลกหล้าเห็นหน้ารักกู สาธุ อิติพุทโธ เอหิสุขโต มหาเสน่ห์เมตตา สวัสดีลาโภ นะชาลิติ สาธุ สาธุ สาธุ